สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง Trainer Santa นะคะ วันนี้นะคะ Santa จะมาสอนออกกำลังกายนะคะทั้ง 12 ท่าด้วยกันนะคะ ว่าจะมีท่าอะไรบ้างก็จะมีท่าลดหน้าท้อง ท่าลดต้นขา ท่าลดต้นแขน และท่าลดทุกส่วนนะคะ และท่าลดทุกส่วนนะคะ วันนี้นะคะน้องเซนต้าจะมาสอนทั้ง 12 ท่าด้วยกัน และก็จะเป็นท่าที่น้องเซนต้ายกตัวอย่างมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าลดหน้าท้อง ท่าลดต้นขา ท่าลดต้นแขน แล้วก็ท่าลดทุกส่วนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าจะมีท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ท่าแรกนะคะก็คือ ท่าแรกนะคะก็คือท่าแรกนะคะก็คือท่าลดหน้าท้องค่ะ ก็คือเราจะเอาขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ยกขาตามเลยค่ะ แล้วเราก็ยกแขนข้างซ้ายตามเลยค่ะ เอาขาข้างซ้ายก่อนนะคะ ยกขึ้นแล้วก็แขนข้างซ้ายยกตามค่ะ นี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทำตามเซนต้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตามเดี๋ยวทำตามเซนต้าเลยนะคะ เริ่มค่ะ ทำข้าง ท่านี้นะคะทำข้างละ30 ครั้งค่ะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ครบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นขาขวาค่ะ กับแขนขวาคู่กันเลยนะคะ ให้ขาขวายกมาชนกับแขนกับศอกของแขนขวานะคะ เริ่มเลยค่ะ 30 ข้างนี้นะคะทำครั้งละ 30 ครั้งค่ะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ต่อไปนะคะเป็นท่า ต่อไปนะคะเป็นท่าลดทุกส่วนค่ะ เอาแขนนะคะมาประกบกันไว้แบบนี้แล้วก็แยกขาค่ะ ต่อไปนะคะก็คือย่อค่ะ ก็คือสควอตนะคะท่านี้นะคะทำข้างละ ทำ10 ทีนะคะเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นท่าวิดพื้นค่ะเราจะนอนคว่ำแบบนี้นะคะแล้วก็ ยืดขาค่ะ แล้วก็ยืดขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดขาแบบนี้นะคะ เริ่มค่ะ1ค่ะ วิดพื้นนะคะถ้าวิดพื้นทำครั้งละ20 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20พอเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะมาทำท่าลดต้นแขนกันนะคะโดยใช้ ดัมเบลนะคะ ท่าแรกนะคะ เริ่มเลยค่ะก็คือ จับดัมเบลไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยไปข้างหลังค่ะ แล้วก็ค่อยไปข้างหลังนะคะ นี่นะคะ นี้นะคะ แล้วก็ค่อยไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยไปข้างหลังค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมา ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำท่าลดต้นแขนกันค่ะ ก็คือทำแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แต่ว่า ต่อไปนะคะ เราจะมาทำท่าลดหน้าท้องเหมือนเดิมค่ะ คือเราจะกางแขนออกนะคะ แล้วก็ยกขาค่ะ ให้แขนข้างนี้มาชนกับขาข้างนี้นะคะ ให้แขนข้างขวามาชนกับขาข้างซ้ายนะคะ เริ่มทำไปพร้อมๆกับ santa ได้เลยค่ะ เริ่มค่ะ ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ท่านี้นะคะ ทำ 10 ครั้งค่ะ ครบ 10 ครั้งแล้วนะคะ ครบ 10 ครั้งแล้วนะคะ ต่อไป ครบ 10 ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าว่ายน้ำค่ะ คือเราจะว่ายอย่างนี้นะคะ ว่ายอย่างนี้นะคะ เหมือนเป็นว่ายน้ำนะคะ เราจะว่ายน้ำแบบนี้นะคะ ว่ายน้ำนะคะ ท่านี้นะคะทำข้างละ 15 ทำข้างละ 20 ครั้งค่ะ เริ่มค่ะ 1 ท่านี้นะคะ ทำข้างละ 50 ครั้งค่ะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50นะคะ พอครบแล้วนะคะท่าต่อไป นะคะคือท่าก้มแตะสลับ ก้มแตะสลับนะคะแล้วก็คือกางแขนออกแบบนี้แล้วก็แยกขาออกนะคะแยกขาออกให้ได้ประมาณ แยกขาออกให้ได้ประมาณหัวไหล่นะคะแล้วก็ แตะสลับแบบนี้เลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกับ santa ได้เลยนะคะท่านี้นะคะ ประมาณ ท่านี้นะคะทำประมาณ10 ครั้งค่ะเริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะท่าต่อไปนะคะคือ ท่าต่อไปนะคะก็คือ ท่าหมุนแขนนะคะ ท่านี้นะคะทำข้าง ทำ30 ครั้งค่ะเริ่มค่ะ นี่นะคะ1 2 3
ครับจะสั่งยาให้แยกสั่งยาครับ
4 5
ครับ
6 7 8 9 10
ครับโอมิพราโซลองค์การ 1กล่อง
11 12 13 14 15 16
ครับคาลามายวี30 กับ60ซีซีอย่างละ5
17 18 19 20 21
อ๋อ อัน60 65ครับ
22 23 24 25 26 27 28 29 30
ซินด้าเอ็ม 5 วิก25 กรัม 3กระปุก
จบแล้วนะคะท่าต่อไปนะคะก็คือ
เฉากุยต่องสีน้ำตาล6
ท่าต่อไปนะคะก็คือท่าจัมป์ค่ะท่าจัมป์นะคะก็คือท่านี้ค่ะ กระโดดขาเดียวท่าจัมป์
ครับ อาปาเช่เมอแรง2โหล
คือท่าจั มป์ฟุตนะคะท่าจัมป์ฟุตก็คือ
ไทลินอลแผงมายังครับ
กระโดดเท้าเดียวค่ะเราจะกระโดดทีละเท้านะคะเริ่มค่ะอันนี้เป็น
โอ้ เอากระปุกแบบกระปุก100 เมตร 3 กระปุก
ท่าลดต้นขานะคะ
โอ้ครับ
ท่าลดต้นขานะคะเริ่มเลยค่ะ1 2 3ท่านี้นะคะ
มียูอีคอฟไหมครับแก้ไอน้ำ เอา ยูอีคอฟ6 ขวด
ทำข้างละ ทำข้างละ 20 ครั้งค่ะเริ่มค่ะ
คอเวทครีม 5 กรัมกับ 15กรัมอย่างละ5หลอด
1 2 3 4 5 6 7 8 9
แล้วก็15 อ๋อครับ
10
วังเฉลิมวังคมครับตอนนี้มีอยู่ขนาดเท่าไหร่ครับ
11 12 13 14 15 16 17
เอาอันเลข3ครับไม่เอาเลข5ครับครับ
18 19 20 ครบแล้วนะคะท่าต่อไป
ครับหมดแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปเอาครับ ครับ
ครบแล้วนะคะท่าต่อไปนะคะก็คือหมุน แล้วก็คือ หมุนตัวอย่างนี้นะคะ หมุนตัวค่ะ ก็คือหมุนตัวแบบนี้นะคะ หมุนตัวนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ เริ่มค่ะ ข้างนี้นะคะทำข้างละ40 ครั้งค่ะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ
หนูจ๋าเดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อนนะคะ หนูจ๋าเดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อนนะคะ
7 8 9 10อ๋อน้องเซนต้าพูดผิดค่ะทำครั้งละ20 นาที 20 ครั้งค่ะ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ครบแล้วนะคะต่อไปนะคะเป็นท่ายืนขาเดียวนะคะ เป็นท่ายืนขาเดียวค่ะ ข้างนี้นะคะทำครั้งละ ข้างท่านี้นะคะทำ26 ครั้งนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 ทำข้างละ26 ครั้งนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ท่าต่อไปนะคะ เป็นข้างต่อไปค่ะ26 ครั้งค่ะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นท่า ต่อไปนะคะท่าสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นท่า เป็นท่าแบบนี้นะคะ เป็นท่านี้นะคะ แล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะ ข้างท่านี้นะคะทำข้างนี้นะคะทำ 12 ครั้งค่ะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายของน้องเซนต้าแบบลดหน้าท้องลดต้นแขนลดต้นขาลดทุกส่วนนะคะ ขอให้ทุกคนเอาไปฝึกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของน้องเซนต้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะคะ ว่าน้องเซนต้าจะมีท่าออกกำลังกาย อะไรอะไรมาให้ทุกคน ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ